ครับผมลำบากไหมฮะ โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมคือวันนี้เนี่ยเรามา เรา เขาเรียกว่ามาถ่ายซ่อมดีกว่า
อ่า
มาถ่าย
ไม่ใช่เรียกถ่ายซ่อมเรียกว่าถ่ายเสริม
ถ่ายเสริม
ถ่ายเสริม
ซ่อมเสริม
ครับ
ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกัน
ซ่อมก็คือ ซ่อมซ่อมซ่อมก็คือโอ้ย ค่านี้เลยนะ เนี่ยอันนี้แหละถูกแล้ว
เนี่ย
อ่าครับผมก็คือ คิดอยู่แล้วว่ายังไงบังเอิญรักเนี่ย <laughs> คู่เราก็ต้องมีถ่ายเสริมแน่นอนคิดกันไว้ในใจอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็มาเป็นซีนแต่ที่สำคัญค่ะอย่างหนึ่งคือวันนี้เป็นวันเกิดพี่นิว
ครับ ใช่ฮะ
ก็เลยเข้าใจแหละว่า เข้าใจว่าพี่นิวอาจจะไม่ว่างวันนี้ครับผม หน้าที่ผู้กำกับเนี่ยก็เลยตกเป็นของพี่นิ้งเราผู้กำกับด้วยแล้วก็อีกสองคนที่เป็นผู้กำกับเนี่ย
ครับ นั่นคือพวกเราเอง
พวกผมเองครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีฉากหนึ่งครับผมเตรียมดูได้เลยที่
ครับ
ที่ขึ้นเครดิตมาเลยครับผมว่ากำกับโดยณภัทร ณ ระนองและศิวัฒน์จำลองกุลครับผม
ใช่ฮะ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอดูฉากนั้นกันนะฮะว่าว่าบท
ครับผมว่ามันจะออกเป็นยังไง
ใช่เราเราไม่ได้แค่กำกับเองเนาะเราเขียนบท
ครับ
แล้วก็เขียนบท
เองด้วยแล้วก็แสดงเองด้วย
เขียนบทเองแสดงเองแล้วก็มุมกล้องเนี่ยเราก็คิดเองด้วยครับผมก็
ครับ
อยากให้ทุกคน <laughs> ติดตามกันนะโอ้ยกูเมื่อยมาก <laughs> ท่าเนี่ยอยาก
เกรงตัวสุด
ใช่ผมอยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับผมเออเอออ่าอ่าได้ได้ได้
ๆพิงอ่ะ หน้าเป็นหน้าพี่เบื่อดิ
เออเออ
หรือว่าเราหันฝั่งนี้ไหม
เออบางครั้งก็ได้ก็จบแล้ว
อ่า ก็ยังมืดอยู่
มันมันก็ยังดีขึ้นกว่าเดิมแต่มันก็จะแบบ
ทำไมหน้าพี่มืดอยู่คนเดียวเลยวะ
ไม่ว่าดิ
อ่ะเดี๋ยวผมถือให้บ้างดูดิว่าหน้าพี่เลี้ยงมืดอยู่ไหม
นิดนึง
อ่ะยับยับอ่ะยับ
แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีเลย
อืม
เปิดไฟหน้ารถจะช่วยปะ เฮ้ยเป็นไงล่ะดีขึ้น
อ่าสรุปคือรถเราคือสว่างหมดเลย
รถเราสว่างหมดเลยตอนนี้
นะฮะ
ครับผมส่วน ตอนเช้าเนี่ยเรามี topic กันเรื่องเรื่องเรื่องที่เราแกล้งกันนะครับผมเราแกล้งกันเรื่องตัวละครที่ชอบอันนี้คือเราดีกันแล้ว
อ่าฮะ อ่า
สรุปก็คือเราทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ชอบ
ไม่ได้ชอบทั้งปิกาจูเองทั้ง
เรื่องสติชเองด้วยครับผมเป็นเป็นสิ่งที่
ทั้งสติทเองด้วยใช่ฮะ ใช่
สิ่งที่เขาเรียกว่าอุปทานหมู่ขึ้นมาครับผมเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยก็ขอให้เรื่องปิกาจูกับเรื่องสติชเนี่ยเผาเผาๆลง
ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ
นิดนึงฮะแต่ว่าถ้าไปโฟกัสที่เรื่องของน้องเราอีกคนหนึ่งแทน
นั่นก็คือ
น้องเพิร์ดเพิร์ดก็ชอบตัวอะไร
อ่า เขาชอบทอมแอนด์เจอรี่
อ่าใช่เขาเขาชอบมากไหนมาลองเล่าประสบการณ์ที่เพิร์ดเนี่ยชอบทอมแอนด์เจอรี่มา
ใช่ครับ ผมเล่าเหรอ
อ่ะของหรือเอาของพี่ของพี่มี
เอาเอาพี่กันดีกว่า
ของพี่ก็คือคือวันนั้นอ่ะมีโอกาสไปไปบ้านเพิร์ด
อืม
ไป แบบว่าแบบบ้านเพิร์ดมันใกล้ อ่าพูดพูดพูดว่าใกล้ไหนไม่ได้
พูดอ่าพูดมากันไม่ได้
อ่าแต่ว่ารถตู้อ่ะไปส่งเพิร์ดก่อนทีนี้ว่าปวดเข้าห้องน้ำก็เลยไปเข้าห้องน้ำบ้านเพิร์ดทีเนี้ยตกใจไงเพราะว่าไปไปไปเข้าห้องน้ำขึ้นไปนอนห้องเพิร์ดเลย
อ่า อือฮึ อ่า
คือเปิดประตูไปนี่คือแบบโหตุ๊กตาทอมแอนด์เจอรี่นี่เยอะมากนะ จริงๆจริงๆ
อ่า
แล้วก็มีสมัยก่อนไอ้เพิร์ดมันชอบเก็บแบบแผ่นซีดีอะไรเงี้ยเพิร์ดมันแบบชอบแปดศูนย์เพิร์ดก็เลยแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออเก็บแผ่น Tom and Jerry ไปเยอะมากครับผม
แผ่นการ์ตูนทอมแอนทอมแอนเจอรี่
แผ่นทอมแผ่นการ์ตูนเนี่ยเยอะมากครับผมยังไง่ก็
อา
ถึงน้องเขาเคยพูดถึงเราไปแล้วเรื่องที่เรื่องที่เป็นเรื่องไม่จริงอ่ะที่เรื่องปิกาจูกับสติ๊ดอ่ะเออยังไงก็ถ้าตรงนี้มีใครที่
อ่าฮะ
เป็นแฟนคลับน้องเพิร์ดดูอยู่ครับผมก็ Tom and Jerry รัวๆฮะ
ใช่ครับคือน้องชอบมากจริงใช่ไหมพี่กัน
ใช่ ชอบมากชอบมากชอบแบบ
ใช่ครับ
เรียกว่าคลั่งไคล้อะดีกว่าเป็นเป็นแบบแฟนคลับ
ข้างใคร ใช่ฮะ
นะครับผม
ครับผม โอเคฮะ
อืม ครับผมซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่ง ถ่ายเสร็จกันไปนะฮะผม
ใช่ครับเพิ่งเลิกกองกันไปก็เป็นไง
วันนี้ถ่ายกี่ซีนถ้วน
วันนี้ถ่ายทั้งหมดอะ
เยอะนะเยอะนะเยอะมากมากขอสักสามแล้วกัน
เยอะเยอะมาก
สามซีนนะครับผม ไงก็ ก็ถ้ามันมีฉากไหนที่มันไม่ดีนะฮะแล้วดูมันไม่ใช่ว่าฝีมือพี่นิวกำกับก็คือพวกผมกำกับกันเองนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะผม
ๆครับผมหรือว่าอ่าบริษัทไหนเห็นว่าเฮ้ย
เฮ้ยมันมีแวว
มันมีแววเป็นผู้กำกับได้ว่ะ
เออ ไอสองตัวเนี้ยมันมันมันได้นะก็
เออ ก็สามารถดึงเราไปเป็นผู้กำกับได้นะฮะ
ได้ครับผมหรือถ้าไม่อยากเป็นดึงเป็นผู้กำกับเนี่ยก็ดึงไปเป็นพวกแบบสวัสดิการขนน้ำอะไรอย่างนี้ก็ก็ยังว่างอยู่
ไม่ได้ต้องดึงไปเป็นนักแสดงสิ
อ๋อใช่ใช่ครับผม
เออแล้วก็พูดพูดไปเรื่อย
อ่าแล้วก็งานงานคู่งานคู่บ้างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีนี่อาทิตย์หน้ามีคู่กับมาร์คสามเลยนะ
ครับ ใช่ฮะ เฮ้ย
เป็น
อ่า
เถา
อ่า
กรรม
อ่า
อ่า อาทิตย์หน้านี่
ถือว่าเป็นตัวเป็นตัวย่อแล้วกัน
เป็นตัวย่อแล้วกัน
เป็นตัวย่อให้คนไปเดาเองแล้วกันนะฮะ
อาทิตย์หน้ามีถึงสามอาทิตย์หน้ามีถึงสามอันด้วยกันนะครับผมยังไงสามพันกว่าคนนี้ขอให้ทุกคนเนี่ย มาที่อีเวนต์พวกเรา
ครับผม
<laughs> เขาจะมาครบไหมวะ
จะมีคนต่างคนต่างชาติด้วย
อาจจะมีคนต่างชาติด้วยนะครับผมมันก็เลยยังไงก็มีงานคู่แน่นอนนะครับไม่ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับผม
ครับ อือฮึ ครับผม
ปวดหัวแล้ว <laughs> ปวดรถที่ผมเมื่อไหร่คนขับเขาจะขับตรงสักทีวะอ๋อวันนี้ที่ผมไม่ได้ขับรถเองมันว่างมาไลฟ์แบบมาร์กนะครับเพราะว่า
ครับ
รถผมชนมานะครับผมใช่ใช่ใช่รถพี่ชนมา
เฮ้ย ก็เลยเอาเอาไปเข้าศูนย์มา
ใช่รอรอนี่สองเดือนรอเอ้ยไม่ใช่สองเดือนสองอาทิตย์รออะไรสองอาทิตย์นะครับผมจังหวะนี้ก็ต้องอยู่กับ
อ่า
รถน้องมาร์ครถพี่แปนรถน้องเพิร์ด
ครับผม
รถพี่โอผู้จัดการไปก่อนเออเมื่อไหร่จะขับดีเนี่ย
ไป ไปก่อนไปก่อนโอ้
ฮะ ยังไงเล่าสิ
โอเคฮะ
ครับผม
เมื่อกี้เขาบอกว่ามาร์กัน can say xin chào xin chào
Xin chào
xin chào
Xin chào
เวียดนาม fans
Xin chào เวียดนามโอ้ยจริงๆคิดถึง
ใช่ฮะ
คิดถึง คิดถึงอะไร
คิดถึงแฟนๆทุกๆประเทศเลย
อ๋อใช่ครับผมเขาจะฟังกูออกไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ที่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 ไม่ไม่รู้นะฮะว่าสามพันกว่าคนที่ดูอยู่นะจะมีกี่คนที่ที่ฟังผมออกนะฮะผม
ฟังว่า
เนี่ยไม่รู้อะเห็นมีแต่คอมเมนต์ภาษาต่างชาติ เรานี่ไม่รู้เลยนะฮะ
ใช่ฮะ
อันนี้มาจะไปทำอะไรต่อฮะ
ก็กำลังจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับถึงบอกไม่ได้
เกี่ยวกับ แต่จริงๆจะบอกไปก็ได้เพราะว่ามีสามสาขา
ใช่ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะไปกันผิดอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ต้อง
ใช่ฮะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยนะ มีคำถามจากแฟนคลับที่อ่านออกสักสามสามสองสองสามอันไหมเดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วจะไป
อ่า say English please
อันนี้ไม่ใช่คำถามนี่เป็นประโยคขอร้องอะ
เอาเหรอ หวัดหวัดดีนะ
หวัดดีนะหวัดดีนะก็หวัดไม่ดีฮะผม
อ่าหวัดไม่ดีฮะ เป็นแล้วไม่ดี
ใช่ครับ หวัดไม่ดีเพราะว่าวันนี้ไอ้มาร์คเป็นหวัดอีกแล้วนะครับผมทุกทุกวันที่เหมือนจะมี love scene เนี่ยอีมาเอ้ยไม่ได้พูดไม่ได้เลยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
มันพูดไม่ได้เลย
คุณการคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงครับ
เอ้ยมันเป็นการ spoil ผมผมข้ามไปก่อนผมข้ามไปก่อน
ในการ spoil ไม่ได้สิ
ผมข้ามไปก่อน ผมข้ามไปก่อนแหม
แน่ เอาเป็นว่าผมไม่สบายแล้วกัน
ครับผมก็ขอให้ส่งกำลังใจไม่ต้องขนาดนั้น
ครับ แม่
<laughs> เดี๋ยวก็หายใช่ไหมลูก
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
ก็หายขอให้
พักผ่อนเดี๋ยวก็หายแล้วฮะ
ขอให้ผมไม่ติดด้วยก็พอนะฮะผม
โอ้โห
โอ้โห
ที่ส่งมาคือจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่คำถามเลยนะตอนอ่านคือแบบ
อืมคือคืออ่านไม่ออกนะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวนี่ฮะอ่านี่อ่านไม่ออกพี่เป็นแฝด
นี่ฮาวอ่านี่ฮาวนี่ฮาว กันปะเนี่ย เป็นเป็นแฝดกันปะเนี่ย
เขาเขาจะพิมพ์ว่าอย่างอื่นหรือเปล่า อาจจะเป็นแฝดเพราะฟิลเตอร์ด้วยหรือเปล่า
แฝดแฝด
แฝดไม่อันนี้ผมอยู่ในในรถนะฮะพอดีว่าไฟมัน
ใช่ฮะ
ไม่ค่อยสว่างขนาดนั้นก็เลยใช้ฟิลเตอร์ที่มันเพิ่มเพิ่มเพิ่ม brightness ซะหน่อย
เขาบอกว่า spoil ไม่ทันแล้ว
spoil ไม่มี spoil ไม่มันจริงๆมันเหลืออีก ไม่กี่ อี พี แล้ว
อ่าฮะ
อ่าสำหรับบังเอิญรักเราแต่ว่ามันก็จะมีโปรเจกต์นู่นนี่นั่นตามมานะครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่วันนี้ก็ถือว่าจริงๆเขาเขาเขามาบ่นกับพี่หลายทีเลยทุกทีที่พี่ไลฟ์ว่าแบบเออให้ไลฟ์คู่มาร์คบ้างอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็มาให้นะครับก่อนที่ซีรีส์เนี่ยจะจะจบได้จริงๆเดี๋ยวก็มีอีกเยอะแหละ
อ่าฮะ อือฮึ จบ ครับ
ครับผมแต่ว่าตลอดตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสองเดือนกว่าๆนี้ก็ คู่เก่งกล้าเทคโนก็พูดเลยว่าแบบขอบคุณทุกคนมากนะฮะ
ครับผม
ครับผมยังไงฮะ
ขอบคุณทุกคนมากที่ให้การสนับสนุนและ support คู่เรา เก่งกล้าเทคโนเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงคู่อื่นๆด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะ
ใช่ครับผมยังไงก็มันไม่ได้จบแค่ซีรีส์นะฮะเดี๋ยวมันก็จะมีนู่นนี่นั่นตามมาอีกไม่ต้องห่วงนะจ๊ะว่าแบบเอออยากเห็นมากกว่านี้อยากเห็น
ครับ อ่า ครับผม
moment moment อะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็พยายาม
อ่า
พวกเราก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบอาจจะยังไงเป็นเป็นในรูปแบบไหนก็ขอบคุณฝากติดตามไว้ก่อนนะครับผม
ใช่ฮะ เมื่อกี้ผมเห็นมีคนคอมเมนต์มาว่าแฝดหรือว่าแฟน
อุ้ยไม่ใช่
อ่ะคุณตอบตอบเข้าไปหน่อยไป
คุณ ตอบไปเลยนะครับผม
ตอบตอบเข้าไปหน่อย
เมื่อกี้เขาถามว่าอะไรนะ
แฝดหรือแฟน
ไปดูซีรีส์ ไปดูที่ซีรีส์ครับผม
<laughs> โอเค
ครับผมอ่าอาทิตย์หน้าเลยนะ
อาทิตย์หน้าซีรีส์เบอร์รักจบแล้ว
อ๋อใช่อาทิตย์หน้าแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอาทิตย์นี้ย้างมันก็ผมนับเป็นสองอาทิตย์แล้วกัน
จ้า ครับผม
แต่อย่างที่บอกฮะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะจบนะครับเดี๋ยวมันมีแป๊บๆแป๊บๆตามมาเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
เออ
เออบอกก่อนเลยต้องขออภัยสำหรับคนที่ดูไลฟ์แล้วอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยมึงจะสั่นอะไรนักหนา
อืมสั่นขนาดนี้เป็นพาร์กินสันหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ใช่นะฮะอยู่บนรถนะฮะโทษก็โทษคนขับนะครับผม
ไม่ใช่นะฮะ ครับผมโทษทีนะพอดีว่ามันสั่นจริงๆครับ
ใช่ครับผม
อ่า มันสั่นจริงๆฮะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้มือพี่สั่นเองนะครับผม
อ่า โอ้โห
โอ้โห
speak English อีกแล้ว
อืม
นะฮะ โอ้โอ้โอ้
อ่าฮะโอ้ โอ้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 จะถึงไหมเนี่ย <laughs> จะถึงที่หมายโอเคส่วนเราจะไปไหนกันต่อเนี่ยอันนี้ขอเป็นเรื่อง secret ระหว่างเราสองคนนะครับผม
ครับผม
ยังไงวันนี้มาแล้วเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยววันหน้าอีกแป๊บนึงเนี่ยไม่ไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีไลฟ์คู่กันอีกนะฮะไว้ไปดูที่ไลฟ์นั้นแทนดีกว่าครับผม
ครับ ครับผม ได้ครับ เขาบอกว่านึกว่าผีเข้าสั่นมาก
อืมว้าย
ว้าย
ครับผมยังไงก็อย่าอย่าลืมอ่ะ
ถึงโป๊ะ ครับ
ซีรีส์บังเอิญรักที่พวกเรากำกับเองนะครับผม
ครับ
รอดูกันได้นะฮะ
มาดูกันได้นะฮะ
ไปอยู่ในของจริงด้วยแต่ไม่รู้เขาจะใช้หรือเปล่าเขาใช้แหละ
ใช้แหละใช้แหละต้องใช้แหละ
ต้องใช้แหละเออทำมาให้ขนาดนั้นแล้วนะฮะ
ใช่
ครับผมแล้วก็ Happy Birthday พี่นิวกับพี่เอิร์ธอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับผมเช่นเดียวกันนะให้ไปเลยนะครับ พี่นิวแล้วก็พี่เอิร์ธนะ ถ้าดูอยู่นะครับผม โอเคฮะ
ครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากไปก่อนนะครับ
ได้ครับ
เพราะตอนนี้กล้องสั่นไม้ว่าแล้วนะครับเดี๋ยว save ไลน์ไปให้นะครับเหมือนเดิม
ได้ฮะเจอกันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ สามพัน คนมากๆฮะ เจอกันครับ
ครับผมนี่ปิดปิดกล้องแบบตบขึ้น
ตอบขึ้นเหรอ
ตบขึ้นตบขึ้น
หนึ่งสอง
สอง
สาม